djsr.com.
สวัสดีค่ะ จุ๊บแจง สมเด็จง่วนเชียง รถเกรด A ค่ะ วันนี้นะคะ มีรถมานำเสนออีกแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ Toyota Yaris Ativ นะคะ ตัวนี้ตัว E นะคะ ตัวรองท็อปนะคะ เครื่อง1,200 1.2 cc นะคะ ปี 2019 นะคะ ตัวนี้นะคะ โปรโมชั่นของเรา สมเด็จง่วนเชียงง่ายครบจบ0 บาทนะคะ แน่นอนอยู่แล้วคันนี้ไม่ได้ใช้เงินดาวน์นะคะ ดาวน์แค่0 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาเฉพาะคลิปนี้นะคะ 390,000 บาทนะคะ ค่างวด 6,800 บาทนะคะ มาดูออปชั่นกันเลยนะคะ มาตากล้องมาเลยนะคะ แพนมาเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ ตัวนี้เป็นแบบพลาสติก ธรรมดานะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ ตัว E นะคะ นี่นะคะ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้า ฮาโลเจนนะคะ ฮาโลเจนอย่างสวยๆเลยนะคะ มาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างนะคะ ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กขอบ 15 นะคะ สวยๆเดิมจากโรงงานนะคะตัวนี้นะคะ ส่วนไฟด้านข้างนะคะ ตกแต่งมาอย่างสวยงามเลยนะคะ นี่มีกันรอยทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แถมให้นะคะ มาดูรอบคันกันเลยนะคะ สีแดงนะคะ ตัวนี้ แดงแรงฤทธิ์นะคะ จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนะคะ ดูไฟท้ายเขา ดีไซน์มาอย่างสวยหรูเลยนะคะ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง2 จุดนะคะ2 จุดนะคะ มีไฟตัดหมอก ด้านหลังนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ดูรอบคันกันเลยนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ ราคาถูกมากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เท่านั้นนะคะ สวยมากเลยนะคะ เราไปดู ภายในกันนะคะ มาดูภายในกันนะคะ ภายในนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะควบคุมความบันเทิงในรถนะคะ CD MP3 นะคะ เครื่องเล่นนะคะ เล่นวิทยุก็ได้นะคะ มี สามารถเชื่อมต่อ USB AUX ได้นะคะบลูทูธได้เลยนะคะ ส่วนแอร์นะคะ แอร์ออโต้นะคะ คันนี้นะคะ ภายในสวยมากเลยนะคะ เกียร์นะคะ เกียร์ซูเปอร์ CVT นะคะ ตัวนี้เป็นแบบขั้นบันไดเลยนะคะ ภายในสวยมากเลยนะคะ เป็นไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ มีถุงลม7 จุดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ มาดูด้านหลังผู้โดยสารนะคะ นี่สะอาดสวยงามมากเลยนะคะตัวนี้นะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ใหม่กิ๊กเลยนะคะ ดูห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบนะคะ Duo VVTi นะคะ เครื่อง 1.2 cc นะคะ อันนี้หน้าเดิมเครื่องดีไม่มีชน แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ของเราอยู่แล้วนะคะ หมดเดิมๆนะคะ ห้องเครื่องสวยมากเลยนะคะ
djsr.com.
เป็นไงบ้างคะ สวยถูกใจไหมคะ ถ้าลูกค้าถูกใจหรือว่าชอบหรือว่าไงต้องทำยังไงรู้ไหมคะ ฝากชื่อเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ฝากชื่อเบอร์โทรไว้เลยเดี๋ยวจะมีน้องๆเซลล์โทรติดต่อนะคะ หรือว่าติดต่อจุ๊บแจงนะคะ 0910618387 นะคะ อย่าลืมฝากชื่อเบอร์โทรนะคะ สวัสดีค่ะ
We gonna have some fun. The tide is high, go into your eyes. We're gonna get the sun. Why is the truth? It never be blue. We're gonna be my macho, we're gonna be my macho. You like steel, baby, it's for real. We're gonna be my macho. La la, gonna be alright. La la, into the night. La la, gonna be alright. La la, into the night. La la, Fire I am forever again to have a lot of fun.